สวัสดีครับอยู่กับน้องอามในช่องเลิฟทู จะมารีวิวเกม มายคราฟ ไม่ไม่มีชีวิต โอเคนะ อย่าว่าผมกากนะ <laughs> ผมไม่อยากเล่นโหมดมีชีวิตเองนะฮะ ผมไม่อยากเล่นโหมดมีชีวิตเองเฉยๆ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า มันแบบ ไอ้นั่นนะ <coughs> ต้องขออภัยด้วย เพราะว่า ผม ไม่สบาย ไม่สบาย คุณเลียฮะ เอาสายมานี่นะฮะ คุณรู้สึกเหมือนคุณทับไว้นะฮะ เคเปล่าครับ เคฮะ เราจะออกไป รูดซิป ซิปผมนี่เยี่ยมมาก โอเคนะฮะ ลุย ไปฆ่าวัวกันนะฮะ เฮ้ย วัว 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 วัวตายแล้วก็ร้องวัว แปลกฮะ วัวตายแล้วก็ร้องวัว <laughs> แป๊บนึงนะฮะ โอเค เฮ้ย ไปสู่ต่อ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  คุณรู้แล้ว ยิงสโน ใส่ลง ไป ในน้ำ ตัวใส่ ผมน่าจะบ้า <laughs> เออ บ้าจริง แป๊บนึงนะ ต้องทำการปิดประตูแล้วก็ ปุ่ม แล้วก็ได้ ผมจะมา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบในแค่นี้เฮ้ยไม่ใช่นะ ยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้ทดลองอะไรให้ ท่านดูเลย จะทำไอ้นี้ให้ดูนะฮะ ดู แล้วจำ เค นะ จะมาทำไกลๆจากบ้านเรา เช่นมันก็คือ บ้านคนอื่น เฮ้ย โอเคนะ เรียบร้อย ทดลองแบบ จะเปิดตรงนี้กับตรงโน้นนะฮะ ลองเสร็จแล้ว
ดึงดึง
นี่คือบ้านผม
ดึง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 
โทรศัพท์มึงอยู่ไหนฮะไอวิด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 
กู
ขอจบเกมมาในแค่นี้นะ
กู เพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูกู กูกูไม่ให้เขาเว้นเขา
ไปเอามา เดี๋ยวนี้
เขาเขาขอพื้นที่ดูการ์ตูน
เอามา ไม่ให้ โดนนะ
เคนะ อันนี้